ชาวบ้านลำวะครึ่งร้อยบุกอำเภอตะกั่วทุ่งร้องขอความเป็นธรรมเรื่องขอบ้านเลขที่และขอใช้ไฟฟ้า เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่บริเวณหน้าที่ทำการอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา มีชาวบ้านประมาณ ห้าสิบ คน เป็นคนหนุ่มสาวคนชราและเด็กจากชุมชนคอกวัวบ้านลำวะนอก หมู่ที่ แปด ตำบลถ้ำ อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงารวมตัวกันมาชุมนุมพร้อมกับถือป้ายและส่งเสียงขอความช่วยเหลือกับอำเภอตะกั่วทุ่งเพื่อให้ช่วยดำเนินการออกบ้านเลขที่ให้ โดยอ้างว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดไม่ให้ความร่วมมือช่วยเหลือ ทั้งที่ได้มีการติดต่อหลายครั้งแล้ว โดยมีนายบัญชาธนูอินทร์ปลัดอำเภอตะกั่วทุ่ง รักษาการนายอำเภอ ออกมารับหนังสือร้องเรียนขอความช่วยเหลือ และจัดแกนนำชาวบ้านจำนวนสามคน เป็นตัวแทนชาวบ้านเข้าเจรจาทำความเข้าใจ ในห้องประชุมที่ทำการอำเภอตะกั่วทุ่ง ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงการเจรจาระหว่างฝ่ายอำเภอกับตัวแทนชาวบ้าน ได้ข้อสรุปเป็นที่พอใจก่อนที่จะพากันแยกย้ายสลายการชุมนุมไป นายบัญชาธนูอินทร์ปลัดอาวุโสอำเภอตะกั่วทุ่ง รักษาการนายอำเภอเปิดเผยหลังการเจรจายุติว่า ชาวบ้านบางครัวเรือนในชุมชนบ้านคอกวัว มีปัญหาไม่มีกระแสไฟฟ้าบ้านใช้ จึงได้มาเรียกร้องให้ทางอำเภอช่วยดำเนินการออกบ้านเลขที่ เพื่อจะได้เป็นหลักฐานไปขอให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าถาวรเป็นรายบ้าน แต่เนื่องจากชุมชนดังกล่าวตั้งอยู่ในเขตทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ อีกทั้งยังไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริงของผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดที่ชาวบ้านอ้างว่าไม่ให้ความเป็นธรรม ซึ่งจะได้เรียกมาสอบถามเกี่ยวกับปัญหาข้อเท็จจริงว่าเป็นอย่างไร รวมทั้งการศึกษากฎระเบียบต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยนัดหมายจะให้คำตอบที่ชัดเจนอีกครั้งในสัปดาห์หน้าด้านนายธนูนาคแป้นอยู่บ้านเลขที่ หกสิบห้า หมู่ แปด ตำบลถ้ำ อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงาเปิดเผยว่า ชาวบ้านในชุมชนมีประมาณ สิบเจ็ด ครัวเรือนไม่มีบ้านเลขที่ ยกเว้นบ้านของตนที่มีบ้านเลขที่ ทำให้บ้านอื่นๆต้องอาศัยพ่วงไฟฟ้าไปใช้ สร้างปัญหาเกิดความไม่สะดวกในชีวิตความเป็นอยู่อยู่หลายประการ รวมทั้งด้านการศึกษาเล่าเรียนของเด็กๆที่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์การเรียนที่ต้องใช้กระแสไฟฟ้าอีกด้วย และเวลาใช้กระแสไฟฟ้าพร้อมๆกันหลายบ้าน กระแสไฟฟ้าจะตกทำให้เครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเสียหายบ่อย รวมทั้งการเสียโอกาสใช้ไฟฟ้าฟรี เพราะเมื่อใช้ไฟฟ้ารวมกันหลายๆบ้าน ทำให้ปริมาณหน่วยไฟฟ้าเกินกำหนดอัตราใช้ไฟฟ้าฟรี ตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการช่วยเหลือคนจน
ครับคือว่าผมมีความเดือดร้อนนะครับ คือ เดือดร้อนเรื่องบ้านเลขที่ครับเพราะว่าผมต้องการที่ว่าถ้าได้บ้านเลขที่แล้วผมจะได้โต๊ะไฟฟ้าครับโต๊ะไฟได้ใช้ครับผมได้ตัวถึงกันครับ ซึ่งที่ตรงหน้านั้นตามหลักความเป็นจริงแล้วบ้านเลขที่ดั้งเดิมก็มีอยู่แล้วครับ และถึงที่ว่าลูกหลานที่ว่าพี่ๆน้องๆหรือว่าชาวบ้านที่ว่าเขาได้สร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นมาเขาจะข้อบ้านเลขที่ครับคือไม่ต้องต่อไฟผวงกันไปครับเพราะการต่อต่อไฟผวงกันไปนี่มันทำให้เกิดปัญหายุ่งยากมากมายเลยครับผมเพราะว่าทำให้ไฟมัน spark แล้วก็ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้ามันเสียครับผมก็เลยมีความเดือดร้อนที่ว่ามาวันนี้ครับมาวันนี้ก็มีความเดือดร้อนและอัดอั้นใจนะครับเพราะว่าผมไปหาผู้ใหญ่มาหลายครั้งหลายคราวแล้วทุกปฏิเสธครับเรื่องบ้านเลขที่ ครับเมื่อไม่มันไม่ได้บ้านเลขที่ไฟฟ้าก็ไม่ลงให้ครับ ซึ่งก็เลยผมมาวันนี้เพราะว่าผมมาข้อซ่องซ่องอย่างนี่ครับที่ว่ามีความสำคัญบ้านเลขที่ก็ต้องการใช้ไฟเป็นของตนเองนี่ครับ